เฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองไปอยู่ใน Mission Impossible เลยอะเฮ้ยรูปปั้นเต้นพลิ้วกว่าเราอีกอะเอาจริงๆอยากถามรูปปั้นว่าเรียนเต้นที่ไหน สวัสดีค่ะ อยู่กับออนนะคะกับ We Go Around ค่ะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่า Doctor Strange On ก็ได้นะคะ เพราะรู้สึกตอนนี้นี่แบบว่ามีวงแหวนของพลังงาน อย่างนี้มากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะออนอยู่ที่ House of Illumination นะคะ นี่เป็น Digital Art Experience นะคะ หรือว่างาน Digital Art Experience ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ ใจกลางเมืองกรุงเทพของเราที่ CentralWorld ชั้น 8 นะคะ ข้างในเนี่ยเราจะได้เห็นทั้งศิลปะที่เขาควบรวมกันกับความเป็นดิจิทัลและเทคโนโลยี ก็คือเอาง่ายๆแหละ จะเห็นอะไรแบบนี้เราก็จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆนะคะ มีทั้งหมด 8 โซนด้วยกัน เดี๋ยววันนี้จะพามาเช็คอินก่อนใครเลยด้วย ซึ่งหลายๆคนดูเทปนี้แล้วก็สามารถตามกันมาได้เลยนะคะ เพราะว่าก็จะมีมุมถ่ายรูปมากมายนะคะ ได้ซึมซับศิลปะแล้วก็เทคโนโลยีและดิจิทัลไปด้วยกัน แต่ว่าจะเป็นยังไง ออนจะพาไปเช็คอิน ไปเลยตาม Doctor Strange ออนไปเลยจ้า ฟิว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 เดี๋ยวขอหายตัวด้วยนะทำตรงเนี้ย ให้เหมือนปลาโลมากระโดดเข้าห่วงเลยว่ะเหมือน Doctor Strange เลยอะ นี่ต้องฆ่าเชื้อก่อนเขามีโซนแบบฆ่าเชื้อด้วยนะ เพราะว่าเราต้องป้องกันตัวเอง <gasps> ว้าว ไซไฟมากแม่ คือตรงนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าชื่อว่า The Cube นะคะ หรือว่าเป็นเหมือนแบบเนี้ยสี่เหลี่ยมกลองๆ เป็นเหมือนอุโมงค์นะคะ เป็นการเปิดรับคุณเข้าสู่โลกของจินตนาการไร้ขีดจำกัดนะคะ แล้วก็จะมีแบบแสงไฟ LED แบบนี้ เฮ้ยรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในแบบ Ready Player One อะนึกออกปะหนังแบบแนวแบบไซไฟแบบนั้นอะเฮ้ยเจ๋งอะ ไปต่อที่ห้องที่2ค่ะ ห้องแรกก็ว้าวแล้วนะจริง เฮ้ยเราเข้าไปได้หรือเปล่า เราไม่ใช่ขโมยนะ เฮ้ย เราต้องเป็น Mission Impossible หรือเปล่า เฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองไปอยู่ใน Mission Impossible เลยอะตึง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 โหเพลงเก่ามาก เฮ้ย อันนี้คือห้องแบบว่า Laser Cage นะคะ เป็นเหมือนให้คุณเนี่ยเหมือนได้เหมือนดำดิ่งเข้าสู่แบบเขาวงกตของความเป็นเลเซอร์ ก่อนที่จะเข้าไปในเนี่ยแหละ ความแบบจินตนาการไร้ขีดจำกัดนะคะ ก็เป็นแบบเลเซอร์กว่า 600 ตัวที่จะยิงแสงแบบนี้เลยนะ รู้สึกเหมือนเราเป็นหนึ่งใน spy สายลับเลยป่ะอย่างเงี้ย เฮ้ย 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 เราเก่งเหมือนกันนะเนี่ย นี่ถ้าไม่ติดว่าใส่กระโปรงจะม้วนตัวม้วนหน้าให้ดูแล้วว่า skill สายลับดีขนาดไหน โอ๊ย ร้อน หุยไหม้เลย โดนเลเซอร์ โอ๊ย โอ๊ย วอหนึ่งเรียกวอสอง รู้เลยว่าเลเซอร์ไทย เราผ่านห้องเลเซอร์มาอย่างยากลำบากแล้วใช่ไหมคะ เราเข้าสู่ห้อง Shining Symphony ค่ะ ห้องนี้ก็มีแบบเนี่ยโน้ตดนตรีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นห้องที่เราสามารถสร้างเสียงดนตรีนะคะ เป็น Interactive Laser นะคะ ที่เราสามารถเต้นระบำกับเสียงดนตรีที่เราสร้างขึ้นมาผ่านรูปแบบของ Interactive ได้ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน skill ดนตรีอย่างออน โอ้โห อุ๊ย มันหยุดนี่ เราต้องผ่านเลเซอร์ไปอีกปะเนี่ย เฮ้ย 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 ยากจัง ทุกคนเราจะเล่นดนตรีให้ฟัง <laughs> เจ๋งวะเราเก่งปะ อ่ะ เราเล่นดีๆดีกว่า เดี๋ยวคนเขาไม่คิดว่าเรามี skill หุ้ยเราคือเลเซอร์อ่ะ มันแบบ มันมีการสั่นสะเทือนตามที่เราดีดด้วยอ่ะทุกคน มันจะเป็นแบบ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เนี่ย เฮ้ย มันคือการจินตนาการไร้ขีดจำกัด ดังนั้นถ้าเราฟังว่ามันเป็นเพลง Happy Birthday มันก็เป็นเพลง Happy Birthday เอาเป็นว่าทุกคนได้รู้ไปแล้วนะคะว่า skill ดนตรีออนนั้นเป็นศูนย์นะคะทุกคนออนไม่สามารถจะจำโน้ตได้และเล่นได้จริง ฮะ ทำตัวเล่นดนตรี ไปสู่ห้องต่อไปนะคะ ห้องที่ 4 ของเรา โอ้ ห้องนี้เนี่ยเขาบอกว่าชื่อว่า The Levitation ค่ะ ก็คือล่องลอยท่ามกลางอวกาศนะคะ กับเทคนิคพิเศษที่เขาจะพลิกพื้นดินนะคะ สู่ห้วงอวกาศนั่นเอง ก็คือเราเข้าไปได้เลยใช่ปะต้องนอนอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่แล้วเธอก็จับยานไว้
แล้วต้องนอนท่าไหนอะอย่างเงี้ย เฮ้ย เราต้องทำยังไงให้เราดูเนียนอะเราต้องทำยังไงให้มันดูเนียนวะ ไหนขอดู reference หน่อยค่ะ เหนื่อยเหลือเกิน พระอาทิตย์เหรอ โอ๊ยพระอาทิตย์ร้อนมาก โอ๊ยร้อน ไม่ ไม่ โอ๊ยร้อนเหลือเกิน ร้อนไปหมด โอ๊ย โอ๊ย จบการแสดงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขยับมาใกล้ๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น The Glowing Sculpture ค่ะ เหมือนรูปปั้นนี่แหละ แต่เป็นรูปปั้นระดับพิกเซลนะคะ ที่เป็นการต่อยอดจินตนาการของเรานะคะ ด้วยเป็นแบบ 3D LED Pixel แบบนี้ ดังนั้นปกติที่เราเห็นรูปปั้นที่ยืนเป็น statue เฉยๆอะแต่อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นที่สามารถมีการขยับเคลื่อนที่ได้ แล้วคือรูปปั้น EDM มากนะ รูปปั้นคือเต้น B-boy ได้นะฮิปฮอปมากเลยนะรูปปั้นเนี้ยทันสมัยมากเลยรูปปั้นอะ
เต้นตามเขา
เฮ้ยรูปปั้นเต้นผิวก็เราอีกอะเอาจริงๆอยากถามรูปปั้นว่าเรียนเต้นที่ไหน
อย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย
เหนื่อยแล้วอะทุกคนตอนเนี้ยรูปปั้นเธอฟิตเกินไปเราไม่ไหวอะ โชคดีนะเธอเต้นต่อไป ยังไม่หยุดอีกยังอีกยังไม่หยุดเต้นอีกอ่ะหยุดแล้ว ตอนนี้นะคะอยู่ใน The Infinite Tunnel นะคะ เป็นเหมือนอุโมงค์นะคะของจินตนาการภาพสะท้อนแบบไม่รู้จบค่ะ ถ้ามองดีๆเนี่ย นี่มันเหมือนอะไรรู้ไหม มันเหมือนกล้อง แล้วคือออนไม่รู้แล้วว่าตรงไหนเป็นกระจกออนกลัวมากเลยอะ อ๋อโอเคออนไปได้อยู่ <laughs> มันคือแบบว่า เหมือนกล้องไคโรสโคปจำได้ป่ะตอนเด็กๆอะที่แบบเราต้องเรียนวิทยาศาสตร์ แล้วก็ต้องใส่พวกแบบอะไรสีๆแล้วเราพอส่องเนี้ยมันก็จะเป็นภาพหมุนๆสะท้อนแบบเนี้ยอันนี้คือใช่เลย แต่ว่าเป็นในรูปแบบของอุโมงค์ที่เราสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอุโมงค์ภาพสะท้อนไม่รู้จบได้นะคะเนี่ยดูสิ โซนนี้นะคะเป็นโซนของคุณน้องๆ หนูๆนะคะ พาลูกๆหลานๆเด็กๆนะคะ มาเล่นตรงโซนนี้ได้นะ เป็นโซนที่ from forest to space นะคะ เอาง่ายๆก็คือเป็นป่ามหัศจรรย์ interactive นะคะ ที่เป็นป่ามหัศจรรย์สู่อวกาศอันไกลโพ้นเอาง่ายๆคือสามารถแตะนะคะ เล่นไฟฉายส่องหาสัตว์ต่างๆ ดูว่านกเป็นยังไงอะไรแบบนี้ได้เลยในห้องนี้นะคะ ซึ่งน่ารักมาก คือเชื่อว่าถ้าเด็กๆมาคงเหมือนเป็นการเปิดจินตนาการของเด็กมากๆเลย เพราะว่าเนี่ยภาพแบบการ์ตูน interact น่ารักได้เห็นสัตว์ต่างๆนะคะ ฝั่งนี้สว่าง ฝั่งนี้ค่ำอะไรอย่างเงี้ย ดีมากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ บอกแล้วนะคะว่าห้องนี้ชื่อว่า From Forest to Space ของจริงเมื่อกี้เราไปในป่ามาแล้ว หลุดพ้นออกมาเข้าสู่ห้วงอวกาศค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถให้เด็กๆนะคะ สามารถมาระบายสีนะคะจรวดแล้วเขาบอกว่าสามารถส่งจรวดขึ้นไปบนอวกาศข้างหลังนี้ได้ แล้วน้องก็จะไปโลดโผนดำดิ่งอยู่บนห้วงอวกาศแบบนี้ แล้วเราก็สามารถถ่ายรูปกับจรวดของเราได้ด้วย เดี๋ยวจะมาโชว์ skill การระบายสีระดับเด็กป .4 ของออนกันค่ะทุกคน เฮ้ยตอนเด็กๆทำไมไม่ตั้งใจเรียนศิลปะนะเนี่ย จ้าดา อันนี้คืองานศิลปะระดับแวนโกต้องเรียกว่าว้าว อันนี้คือฝีมือของเราเองนะคะจรวดไอติมนั่นเองค่ะ จรวดคือเอาจริงๆตอนนี้คือจินตนาการเป็นเหมือนไอติมฟรุตตี้อะไรสี <laughs> อยากกินไอติมนั่นเองก็เลยเป็น inspiration ของจรวดของเราที่จะขึ้นสู่ห้วงอวกาศข้างหลังนี้นะคะ เสร็จหรือยังอยู่ เขาจะให้เขาวัดกันว่าของใครสวยสุด นานมากเลยศิลปะมันแบบ มันไม่จำเป็นต้องใช้เวลาขนาดนั้น ถ้าคนเรามีศิลปะในหัวใจอะนึกออกปะขึ้นอวกาศยังไงคะ
เดี๋ยวสแกนผ่านตรงนี้ได้เลย
สแกนเหรอ
ใช่
อุ้ยตื่นเต้นอะ
เดี๋ยวส่งขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นจากข้างล่างนะครับ ขึ้นมา
อุ้ยนี่ของเราเหรอ นี่ของเราเหรอ นี่ของเราเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเห็นไหม เห็นความเล่นสีของเราไหมเทคนิคการระบายโอ้โหจรวดอย่างไว อุ้ยหุยปัวมาก เฮ้ยภูมิใจในตัวเองมากเลยอ่ะแบบศิลปะระดับป .4 ของเรา นะห้องนี้นะคะ อย่างที่บอก from forest to space ก็สามารถให้เด็กๆนะคะ มาเข้าสู่ห้วงของจินตนาการตั้งแต่ป่าลึกนะคะ จนมาถึงห้วงอวกาศแบบนี้ แล้วก็มาระบายสีนะคะ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะขึ้นสู่จักรวาลอวกาศได้นะคะ เหมือนเด็กโข่งตรงนี้ที่ยังทำไม่เสร็จสักทีนะคะ อันนี้คือห้องไฮไลท์ห้องสุดท้ายนะคะ ที่ชื่อว่า The Boundless ค่ะ เอาง่ายๆก็จะเป็นแบบปิ้งและเลเซอร์ที่ยิงนะคะ ศิลปะนะล้อมรอบตัวเราทั้งห้องนี้ ทั้งบนพื้นทั้งบนผนังนะคะ ทุกด้านเลยด้วย ก็เหมือนเราเนี่ยได้ดึงตัวเองมาเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะจริงๆอะ มาที่มุมด้านนอกตรงนี้นะคะ เรามาทั้งทีก็ต้องอยากได้ภาพกลับบ้านถูกไหมคะ หลายๆคนอาจจะไม่ได้เอากล้องโปรมาไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ Ad Catcher เนี่ยเขามีกล้องโปรอยู่ถึง 50 ตัว รอบไปหมดเลยรายล้อมไปหมดแบบนี้นะคะ เพื่อให้ถ่ายรูปได้แบบ 360 องศา ไม่ว่าคุณจะกระโดดหรือทำท่าอะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่าสุดท้ายออนจะถ่ายอันนี้ออกมาแล้วเป็นยังไง อยากรู้เหมือนกันว่า 360 ขององศาของออน จะดูดีขนาดไหน อยู่กับพี่ Big Bob นะคะ มาชวนทุกคนค่ะ สามารถเข้ามาดูนะคะ Digital Art Experience แบบที่ออนเข้าไปนะคะ ทั้ง 8 โซนข้างในได้นะคะ ที่ Central Gallery นะคะ ชั้น 8 ที่ Central World นี่เองค่ะ ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเขาอยู่ยาวมาก ๆ ถึง 2 ปีด้วยกัน สามารถนะคะมาชมได้ทุกวันเลยนะคะ ก็มีซื้อบัตรเข้าไปชมในงานได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นรอบ ๆ ด้วย แต่ว่างานนี้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนนะคะดิจิตอลเปลี่ยน art เปลี่ยนเทคโนโลยีนะคะ ทุกๆ 3 เดือนดังนั้น ไม่ซ้ำไม่จำเจ 3 เดือนมาทีมาดูอะไรใหม่ๆนะคะ มาถ่ายรูปสวยๆ มาซึมซับนะคะ ศิลปะในรูปแบบของดิจิตอลและเทคโนโลยีกันได้ ที่นี่เลยกับ House of Illumination นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.houseofillumination.com ได้เลยนะคะ ก็มาดูกันได้สนุกมากเลยอ่ะออรู้สึกว่าแต่ละห้องคือแบบมีอะไรให้เล่นนะคะ มีลูกเล่นเยอะมากๆมาได้ทุกวัย จะมาเดทกันกับแฟนจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งนะคะ แล้วก็บ่นแฟนที่แบบทำไมถ่ายรูปไม่ดีเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชายอาจจะรู้สึกว่าเอาแล้วงานเข้าแล้ว เพราะว่าถ้าแฟนมาแล้วต้องถ่ายรูป แล้วถ้าถ่ายรูปไม่ดีทำยังไงอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปฝึกปรือฝีมือถ่ายรูปกันนะคะ คุณหนุ่มๆ แล้วก็คุณแฟนๆ ทั้งหลายนะ ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าใครดูแล้วอยากจะมาแบบที่ออนมาเนี่ย วันนี้นะคะ เรามีบัตรมาแจกกันด้วยก็สามารถติดตามได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชันของ MET107 นะคะ จะได้เข้ามาดูนะคะ งาน art สวยๆ แบบที่ออนมากันค่ะ ส่วน We Go Round เทปหน้านะคะ จะพาไปเช็คอินที่ไหนที่มันชิคๆบอกแล้วเพราะว่าถ้าไม่ชิคเราไม่เช็ค อันนี้คือชิคมากมาก่อนใครเลยด้วยนะคะ ดังนั้นรีบๆตามมาติดตามได้กับ We Go Round เทปต่อๆไปวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายพี่บิ๊กบ๊อบบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย